สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว นี่ครับ เป็น ดอกตอกซี่กรงครับผม นี่ฮะ งานประมาณนี้ครับผม ตัวนี้เป็น 3.5 มิลครับ พร้อมกับขาตอกครับผม ชุดหนึ่งมี ขา แล้วก็ดอกหนึ่งดอกครับผม นี่ฮะถอดเปลี่ยนได้ครับ ดอก จะเอา 3 มิล 3.5 4 มิล 4.5 5 มิลได้ครับ สั่งได้ครับผม จะเอาดอกกี่มิลครับผม เนี่ยอันนี้จะเป็น 3 มิลครับ ตัวนี้เป็น 5 มิลครับผม เตรียมส่งลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งมา เนี่ยดอก 5 มิลครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตอกให้ดูครับวันนี้ ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะทดลองใน ดอก 3.5 มิลครับผม นี่ฮะ ครับ ไม่มีคนจับกล้องนะครับผม เอียงๆหน่อยครับ นี่ครับเดี๋ยวมาต่อให้ดูครับผม นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มันจะก็ได้กลมๆแบบนี้นะครับ เราก็มาเอากระดาษทรายรูปหรือว่าเราจะมาใส่ ยางมอไซค์แล้วก็ ลูบๆอย่างนี้ได้ครับผมให้ขนมันหายหรือว่าไม่ก็เอาไป นี่ครับเผาไฟครับ เงี้ยประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น 3.5 มิลนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมส่งลูกค้าแล้วครับนี่ หัว นี่ครับ ตัวนี้ก็3 มิลครับผม สนใจทักมาครับผมหรือโทรมา 0950141549 ครับผม ชุดนี้ครับ ชุดขา แล้วก็หัว1ดอก จะเอากี่มิลก็ได้ครับ ราคาอยู่450 บาทรวมส่งครับผม ปลายทางบวกเพิ่ม70 บาทครับ สนใจก็ทักมาครับผม ครับสวัสดีครับ